ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ผมแต้มนะครับ ผมมาเล่นเกม Tower Fantasy ครับผม ครับ Tower of Fantasy อันนี้ผมไม่เคยรู้จักเกมนี้มาก่อนนี่เป็นการเล่นครั้งแรก แต่ดูจาก เป็น สไตล์คิดว่าน่าจะเป็นเกมสไตล์ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ป่ะ ด้วยความรู้สึกแบบ story แบบไซไฟนิดๆ แต่ที่น่าสนใจคือ <laughs> มันเหมือนเกมพวกเกมไปพวกเกมเติมเงิน กาชาปองอะไรพวกนี้ ที่ผมต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์ก่อนด้วยนะ อันนี้คือ ผมแล้วผมถูกไหมเนี่ย Login as success ผมกดปุ่มอะไรได้บ้างเนี่ย ก็อันนี้เป็นกราฟิกข้างหลัง ก็โอเคอยู่นะ มันก็ มีความรู้สึก เหมือนสมัยเกมคอม แบบปั้นตัวละครอะไรพวกนี้ ก็ login โอเค นี่เป็น story ของมันนะครับ ดูว่าเรื่องเป็นยังไง ภาพ
You wish to see me, my lord?
สวย You wish to see me, my lord.
Hykros has sent someone into the quarantine zone.
Quarantine อีกแล้วเหรอ เป็นเหมือนการ์ตูนอนิเมะเนาะ เราจะดูใน เรื่องกันนะว่าในเรื่องมัน
It's time to release the hound.
ไปในทางไหน
Target signal lost. I can't locate it anymore.
โอเค
Careful. Something about this place doesn't feel right.
ทำไมต้องแต่ง ชุดบิกินี่ ในที่ที่ฝนตกโอ้
How?
นี่
Run!
เป็น third party เหรอ
It's a trap!
It's a trap.
We need to lose them. Watch out!
Let's split up.
โอ้ ที่เลือกอ๋อเลือกผู้ชายผู้หญิงเหรอ condition เป็นอ๋อโอเค ต้องเลือกเพศด้วยนะครับ จะเป็นผู้ชายกด X ไป โอเคนี่เลือกชื่อ อ๋อ ถูกแล้ว อ๋อนี่คือ taken คือมีคนใช้ไปแล้วต้องเปลี่ยน ห้ามซ้ำด้วยเหรอ ชื่ออะไรดีอะ เขียนซ้ำๆเอาได้ไหม <laughs> เสียงเพลงก็บิ้วเหลือเกิน โอเค ไปแล้วจ้ะ แล้วให้ไปโหลดเนี่ยนะ โอเค ก็ในเรื่องยังงงๆแต่ว่ากราฟิก เอ้ยผมชอบกราฟิกสไตล์นี้นะไม่เคยเล่นเกมสไตล์นี้มาก่อนแต่เคย ดูการ์ตูนพวกมังงะหรือหนังสือการ์ตูนอะเป็นภาพแบบเมื่อกี้พวก
Today's definitely not my day.
นิยามผมคือการ์ตูนภาพสวยอะตัวละครมันดูสวยดูเท่ดูน่ารักไปหมด
A mine? This wasn't mentioned in the intel. Energy reserves are low. Oh, please don't fail me now.
ต้องมีพลัง
No!
No
Those monsters are in here!
พูดกับตัวเอง เราสู้กับหมาแหละ เราต้องได้สู้แหละ จะสู้ยังไงเท่านั้นเอง มา กด O แล้วกดสามเหลี่ยม โอ้โห โอ้ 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 จ บ
I have to figure out a way to get out of here.
อ๋อเป็นเกมแบบนี้ อ๋อนี่ไม่เกี่ยว เป็นแบบ third party ไม่ third party third person view ครับ อ๋อนี่มีลูกศรนี่ โอเค โอเค น่าจะง่าย น่าจะนำเราไปสู่ การปีนฮึบ อ๋อ โอเค attack โอ้ อ๋อ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคือ dodge X jump go attack โอเค ครับมาตรฐานนะครับ ถ้าใครเล่นคอนโซลน่าจะ feel ประมาณนี้
It's freezing.
เนี่ยเราสู้ หมาสองหัว โอ้ย เราแรงขนาดนี้ โอ้ ตัวเราโหดจัด เอาแต่หมาไม่เป็นไรเลย โอ้โห วิ่งไปไหนเนี่ย
That was close. I didn't think the big one would follow me.
โอเค ตอนนี้เรายังไม่รู้ background ของเรื่องนะครับเกี่ยวกับอะไรไม่รู้ตัว
I need to contact headquarters somehow. Hope there's a way out ahead.
ละคร เท่ไหม เท่อยู่นะ คือผมว่าแต่ต้องเหมือน คือเวลาติดเกมอะมันต้องแบบว่าเราอินกับโลกที่มันสร้างหรือเปล่าครับผม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยโอเคอยู่ มันเหมือนโลกแบบพวกโลกพ่อมดอะ โลกแบบผู้มีพลังวิเศษ โอ้โห โอเค นี่ อันนี้เหมือน feel เหมือน Horizon เลย ทำไงนะ ให้ทำอะไรเนี่ย
Ugh.
โอ้ เริ่มสู้
Aberrants.
Aberrance แปลว่าอะไร Aberrance โอ้ อ๋อมี skill อ๋อเกาะยิง ต้องพยายามดอดเอาได้ โอเคก็จริงระบบต่อสู้นี่ผมแค่กดสแปมสแปมนะ ต้องรักษาพลังงาน
Right now? Come on, just a little longer.
ปึ๊บ อ๋อผมไปกด dodge นี่ต้องแค่กดเฉยๆไม่ต้องขยับ ใช้ของ โอเค มันจะเป็น Open World วะหรือว่าอันนี้มันทะลุด่านไปเรื่อยๆอยู่
The suppressor energy.
จริง skip
Just a little more.
เนื้อเรื่องได้ก็ถือว่าเป็นข้อดี นะครับ แต่ว่าผมอยากดูเนื้อเรื่องก่อนว่า
A little.
จะซื้อผมได้หรือเปล่า
Target acquired. Understood. Take them away and wipe their memory.
What the memory ลบความทรงจำด้วยอ่ะแล้วก็โหลดอย่างนี้เลย แสดงว่าเกมมัน กราฟิก detail โลก ใช้พลังเครื่องเยอะเหรอ โหลดนานซะด้วย หรือเครื่องผมมันเก่าแล้ว ไปลูก 90% 99
Zeke, their heart rate is stable.
The worst is over. Now comes the road to recovery.
Good thing we got there in time. Hmm? Was that movement?
A light? What happened?
แต่ละเกมก็จะมีการ introduce ที่
Hey, can you see me?
ไม่เหมือน กันนะเนาะ
Come here!
Are you awake? Suppressor seems to be fine. No need to worry.
Where am I?
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอเค ผมจะนึกถึงเกมจีนอะเกมมันจะมีพวกเกม คือสมัยหนึ่งผมเล่นเกมพวกเว็บเบราว์เซอร์ใช่ไหมแล้วก็จะมีเกมค่ายจากทางจีนนะซึ่งผมก็เคยทำงานอยู่ด้วย แล้วเขาก็จะแบบว่า จะเป็นเกมสไตล์แบบกึ่งกึ่ง MMORPG แต่ว่าจริงๆไม่ได้ RPG หรอกมันเหมือนเล่นเป็น arcade เป็นด่านๆแล้วกราฟิกมันเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันได้ประมาณมันแบนๆแต่ feel ประมาณเนี้ย นี้กำลังลุ้นว่าเอ้ยมันจะให้เราไปทำอะไรต่อ อ่ะจานว่าไง
Your suppressor has been replaced with a new energy cell. Feeling better?
Yes
Much better.
อ๋อ
You've been out for a whole day.
That's Shirley, and I'm Zeke, her brother. I'm in charge of this shelter.
คนดูแลที่นี่
You saved me?
Of course. We found you passed out behind the shelter and...
อ๋อจริงมากดให้มัน เล่นได้
Your suppressor was out of power, so we brought you in and fixed it.
เนี่ย
This is Astra Shelter, area code HT501.
นี่กำลัง อธิบายโลกใบนี้อยู่
What's your name? And what are you doing all alone in the mountains?
นะ
I don't know.
เป็นใครมาจากไหน
I can't remember.
This person was all bruised up and passed out in the mountain. Probably a lost scavenger.
A lost scavenger? Well, tough luck. The Aberrants built a nest in the machine cemetery. You're lucky we found you alive.
เนี่ยมันกำลัง
You can stay here until you recover your memories.
พยายาม เล่า story
We did a full scan of your body and everything seems to be in the clear.
ของโลก นี้อยู่
I thank you.
Go get yourself cleaned up. You look like a mess.
โอเคโอเคโอเค
Shirley, go show the newcomer to Celine. I've already informed her.
เรา skip แล้วกันไม่ไหวแล้ว
Got it. Hey, newbie, this...
อาจจะจบไปดีอีกโถ ย
Oh, and your weapon is on top of that crate. Don't forget to pick it up.
ไหนไหน เมื่อกี้บอกว่าอาวุธเราอยู่ไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ ปึ๊บ เท่แต่ดาบแต่ว่าโลกอาวุธเท่ดีดูดิ เท่ไหม ว้าว จักรวาลแบบ นี่ผมนึกถึงเอเปกนิดนึงนะเพราะว่าเจอเอเปกก่อน มันเหมือนเป็นโลกแบบโลกไซไฟกึ่งกึ่งไฟเบอร์นิด
Not too shabby, am I right?
ๆแต่ว่านี่มันจะมีความแบบหวาน
Did both you and Zeke grow up here?
ละมุนกว่าเยอะ ถ้าเอเปกจะแบบเดือดๆหน่อย
We have been living here since we were very little. There weren't a lot of people back then. Everyone chipped in to build this place little by little.
Hmm?
ยังไงเนี่ยทำไมมันแนะนำอะไรเยอะจัง จะต้องพยายามบิวโลกให้มัน สมจริง realistic แล้วก็ได้ไปทำกด feature อะไรใหม่ๆ
Miss Celine is ready. You may proceed over at any time.
โอ้โหทำไม อ๋อมันขายการ์ตูนน่ารักแบบนี้ เลย
This is...
Greetings, I am Mia, a fourth
คืออยากรู้ว่า
generation smart servant.
ค่ายที่ทำเกมนี้เป็นค่ายจาก
Mia's my assistant.
ญี่ปุ่นหรือจีน อย่างที่คิดไว้จริงไหม
Zeke found her in one of the ruins.
หรือเกาหลี
But its language model is a little buggy, so it talks funny sometimes.
I apologize. I will do my best to make my speech intelligible.
โลกหุ่นยนต์โลบเพราะมันขายน่ารักแบบทางเป็นฟาก
Oh, you're fine, Mia.
Come with me, please.
นี้ มากกว่า
We should not keep Miss Celine waiting.
<laughs> การ์ตูนน่ารักจัง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม จบพอดี chapter น่าจะเป็นแบบเหมือน chapter แรก โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับเกมนี้ ผมก็โอเคอยู่นะ สำหรับท่านอื่น ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมหรืออยากให้ผมไปลองเล่นเกมอะไร ก็บอกผมได้นะครับผม โอ้ มีอะไรเลือกเยอะเลย ต่อจากนี้ โอเค งั้นไปก่อนละกัน เดี๋ยวผมแอบไปเล่นต่อ ถ้าชอบยังไงเดี๋ยวลงคลิปเพิ่มแน่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ